คาโตธรรมานะวิจโยตถาวิริยามเป็นทิปัสสทิพจังคาจตถาปเรสัมทุเปกาโพจังคาสัเตเตสัพทาสีนะโมนินาสมธาคาตาภาวิตาพาหูเน สังวันตติอาปิญญาญาณิพานะยะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวะชินะโสทิเตโหตุสาปะทาเอกะสมิงสมัยโทโมคัลลานัจะกกาสะปะกิลาเนโตคิเตทิสวะโพชังเคสะ ตาเทสยิเตจตังอาบินันทิตวะโรคาโมงจริตาเนเอเตนาสัจวาเชนโสทิเตโหตุสะปัทาเอกทาธรรมมราชาปิเกรญเยปิปิริโตจุนทาเทเรนาตันเยวะนาเภกตวานาสาธารา สัมโมทิตวะจะอพาธาตัมหบุธาสิทานโสเอนาสัจวาเชนโสทิเตหตุสัปธาปะหินาเตจางาติมนานาปิมาเฮสินัง กาหัตถกิเลสาวปัตตาลุปาทิธัมมาตังเตนะสาจวาเจนะโสทิเตปุณตุสาภทา